สวัสดีครับ อยู่กับท่องบอลฟ้าพอเพลิน วันนี้ผมมาฟามายกคิ้วครับ หัวผมมาฝอนยกคิ้วฝอนกัน
คือถ้าคิดอย่างนั้น อย่างฟรีเรามีที่เก็บก่อนใช่ไหมแล้วถ้าโดยเรามีรถเราก็ค่อยขนมามันก็ใส่รถได้
ก็คือมันก็อยากยกคิ้วไม่เป็นไหมอยู่ผมมาฝนหรือว่าไม่ต้องฝนหรือว่าทำเป็นแล้ว ครับ แล้วก็อันนี้ครับรอกินข้าวอยู่ครับไฟ ผมยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยครับ ผมคนนี้ผมคนผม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 อยาก ลองปัดผมตรงตึ๊ก เดี๋ยวไฟแล้ว นะครับ เหมือน ไปพอเพลินครับ นี่ครับ ไปพอเพลิน เหมือนในร้านเหมือนบักทองอ่ะ ดูข้างหลังผมเอาไฟกับ ก็คือ ห้องหลังผมอ่ะผมเอาไว้ยาวแล้วก็ ให้ผมมันสวยแบบนี้ ครับ แต่ว่าเมื่ออยาก